โครงการห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน A Book A Week โดยองค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการโดยโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ตั้งอยู่เลขที่ 117 หมู่ 14 บ้านปทุมวัน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ดำเนินการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายณรงค์ชัย บุตรวัง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายฤทธิ์อนันต์ พลซา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 20 คน มีนักเรียนจำนวน 147 คน โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมการอ่าน จึงได้มีการสอนซ่อมเสริมในรายวิชาภาษาไทย เพื่อพัฒนาต่อยอดในการส่งเสริมการอ่านของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จากโครงการห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน ได้นำเสนอกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่านสำหรับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม ให้เป็นผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านไม่น้อยกว่า70%อันจะเป็นการพัฒนาบุคลากร เป็นกำลังสำคัญของสังคมและประเทศชาติ โรงเรียนจึงได้จัดให้มีรางวัลยอดนักอ่านสำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน เพื่อเป็นอีกหนึ่งบทบาทในการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุน สังคมแห่งการอ่านให้ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย โดยการเปิดรับสมัครนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเข้าร่วมประกวด เพื่อมอบรางวัลยอดนักอ่านสำหรับนักอ่านตัวจริง และเป็นการขยายพันธุ์นักอ่านสู่สังคมไทย ให้เติบโตและเป็นพลังส่วนหนึ่งในการช่วยส่งเสริมสังคมไทย ดังที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รับสั่งว่า การอ่านเป็นการลงทุนทางปัญญาที่คุ้มค่า เพราะกำไรที่ได้มาคือความรู้อันมีค่าจนไม่อาจประมาณได้ โครงการห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน จึงเป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกครั้งของโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม ที่จะได้เห็นบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม ตระหนักถึงคุณค่าในการอ่าน จึงได้กำหนดให้มีกิจกรรม รางวัลยอดนักอ่าน และกิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรม ร่วมกับกิจกรรมอ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book A Week โดยองค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนผาน้อยวิทยาคม ดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมรางวัลยอดนักอ่าน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เข้าไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ลงทะเบียนยืมหนังสือ เพื่อนำกลับไปอ่านและบันทึกความรู้ความรู้สึกจากการอ่าน โดยจะเก็บข้อมูลสถิติการยืมหนังสือ และการส่งบันทึกการอ่าน เพื่อคัดเลือกยอดนักอ่าน แบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ ประเภทนักเรียน และประเภทบุคคลทั่วไป กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรม เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนสแกน QR Code เพื่อตอบคำถามจากการอ่านสารานุกรม แล้วส่งคำตอบ บันทึกผลคะแนน และประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่อไป จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสัปดาห์ละเล่ม A Book a Week นอกจากจะฝึกพัฒนาการด้านการอ่านแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้ รอยยิ้ม และความสุขที่เกิดขึ้นจากการอ่าน